สบายทุกคน มื้อนี้จ่อยสิพามาเบิ่งอ่าสวนผักกาด เบิ่งตุ๊กไก่มาเขี่ยเด้ เบิ่งมา มาเราเบิ่งสวนผักกาด ผักที่เราปลูกในกลางนาบ่ได้รดน้ำ ตุ๊กไก่เข้ามาเขี่ย ตุ๊กไก่สงสัยมันอยากให้เรากินอีกแล้ว ดูไง นี่ ตุ๊กไก่มาเขี่ยจังซี่มันสงสัยตุ๊กไก่มันอยากให้เรากินอีกแล้วเบิ่งไหม อืมมาเขี่ยผักหอมหมด เห็นไหม โอ้อันนี้จะเอาไปกินอันนี้นะมันมันหักหมดแล้ว เบิ่งเฮ้ยมันเลาะเขี่ยจังซี่นะ นี่มันเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้ ตุ๊กไก่มันอยากให้เรากินอีกแล้ว <laughs> คือตอนเราปลูกผักหอมแรกๆก็เป็นจังซี่แหละพอจะปลูกแล้วบางตุ๊กไก่มาเข้าเขี่ยหมดบางจ่อยก็เลยเอ่อไล่มันออกมันก็เข้าไหมไล่มันออกก็เข้าใหม่จ่อยก็ค้อนทุบมันได้กินตุ๊กไก่สองโตว มื้อนี้มันพัดมาเข้าอีกแล้วเบิ่งมา มันอยากให้เรามันอยากให้เรากินอีกแล้ว <laughs> ตุ๊กไก่มันอยากให้เรากินอีกแล้วมื้ออื่นสิได้กินต้มไก่เด้อถ้าเบิ่ง มื้ออื่นข้อยสิเบิ่งตุ๊กไก่ตัวเดิมมันเข้าข้อยสิทุบมันอีกแล้วสิได้กินต้มไก่อีกแล้ว <laughs> ดู มันมาเลาะเขี่ยจังซี่หมดนี่ เห็นไหม ขนาดเราก็ล้อมหัวดีอยู่เด้นี่เบิ่งไงเราล้อมหัวแล้วก็เอาตะนางใส่น้ำเบิ่งดู นี่เอาตะนางมาใส่พร้อม เพื่อไว้ตัวไก่เข้าสุดท้ายตัวไก่ก็เข้าคือเก่านี่นี่แถวนั้นนี่ เป็นจังซั่น ตุ๊กไก่มันอยากให้เราทุบอีกแล้วมื้ออื่นเราสิได้กินต้มไก่ <laughs> ดีใจสิได้กินต้มไก่ว่ะทุกคน <laughs> เป็นไงผักหอมหักหมดเลย ผักหอมกำลังงามตุ๊กไก่มาเฮ็ดเวียก มื้ออื่นสิได้กินต้มไก่แน่นอนถ้าเบิ่ง <laughs> มื้ออื่นสิมานั่งเบิ่งคันตัวใดเข้าทุบมันเลย มื้อก่อนนั่นจ่อยก็ได้กินสองโตพู้นเด้เพราะว่ามันมาเข้าอ่ะบ่แม่นแต่ไก่ป่าแต่มันแต่ไก่เราเลี้ยงนี่ล่ะ <laughs> ไก่มีเจ้าของในเมื่อแต่ไก่บ่ฟังความเจ้าของมันก็เอาไปกินโลด อืม เห็นไหม โอ้เบิ่งดู มันคือเขี่ยไปจังซี่ไปหมด หอมบัวงามงามตุ๊กไก่มาเฮ็ดเวียกเบิ่งดู มันก็บ่มีอิหยังกินดอกแต่ว่ามันก็ตีนมันบ่สร้างอยู่เนาะ มันเขี่ยไปโลด มันเขี่ยมันก็บ่ได้กินแล้วเขากินหยังดอกแต่ว่ามันอยากเขี่ยนะ เพราะว่ามันอยากให้เรากินแหม <laughs> นี่ อืมขนาดว่าเอาเฟืองใส่แบบนี้หญ้ามันจะออกเต็มเลยแหละทุกคนแต่เอาเฟืองใส่จังซี่หญ้าก็บ่ค่อยออกแหม ถ้าปลูกผักเราจะเอาเฟืองมาใส่จังซี่เด้ ปลูกผักแล้วก็เอาเฟืองมาใส่เอาเฟืองใส่แล้วมันก็ มีน้ำชุ่มตลอดแล้วผักมันก็งาม นี่ โอ้เบิ่งอันนี้มันผักหอมเทียมเด้อนี่แถวนี้มันผักเทียมมั้งผักเทียมงามงามแต่ว่ามัน <laughs> มันเฮ็ดเวียกนุ้ย โอ้มันเป็นหอกจังซี่หมด เหยียบลงให้เฟืองมันแหน่ลงคือเก่าเลยทุกคน ดู ผักเทียมโคตรงามเบิ่งดู โอ้โห ตัวไก่เนาะ มื้ออื่นเราสิได้กินกินต้มไก่แน่นอน <laughs> ดู ไปเลาะเบิ่งก่อนนะมันเข้าจุดใดอีก โอ้ยแถวนี้นะเบิ่งไหม บ่เหลือแถวนี้ทุกคนกลายเป็นจังซี่หมดนุ้ย ต้นหอมอีหยังมันเขียวไปหมด โอ้ตัวไก่เนาะ มื้ออื่นต้องได้กินแน่นอน บ่พลาดมื้ออื่นนะข้อยสิมานั่งเบิ่งตัวใดเขาทุบมันเลย ได้กินมันเลยนุ้ย แถวนี้มันเฮ็ดเวียกหมดนุ้ย โอ้ย แถวนี้มันต้นมักถั่วดินุ้ย อู้ตัวไก่เนาะ บ่ฮู้นะสิแปลงแหละเป็นจั่งซี้ผักหอมมันก็ต้นใหญ่แล้ว อย่าแหละมื้ออื่นจะมานั่งเบิ่งตัวไก่ตัวใดเขาทุบมันสิได้กินต้มไก่ นี่เบิ่งไง <laughs> โดนแล้วได้บ่ได้กินต้มไก่แอ้นี่มันเข้าบ่นี่เอามันมันหักเข้ามาเองทุกคนเมื่อวานจอยก็อัดหมดแล้วจอยก็อัดหมดแล้วจังซี่นี่เอาเฟืองใส่แบบนี้อัดแล้วแต่ว่าตัวไก่มันก็มาเขี่ยออกคือเก่า สรุปตัวไก่มันอยากให้เอาต้มถ้าเบิ่งมื้ออื่นตัวใดใหญ่ค่อยสิต้ม <laughs> มื้อก่อนหันตอนมันมาเข้ามื้อก่อนหันจอยก็เอาอันจอยไปมาทุบมันบ่บ่ได้ตัวใหญ่ได้ตัวน้อยได้กินต้มไก่ตัวน้อยซ้ำตัวใหญ่บ่ถูกซ้ำจอยเอาขอนทุบมันบ่ถูกนะมันถูกตัวน้อยก็เลยได้กินตัวน้อย แต่มื้ออื่นนี่เบิ่งเสียจังได๋ฮู้สิได้กินไก่ใหญ่นะตัวใดใหญ่ฟุกมาเลย <laughs> นี่จังซี่นะ อัดจังซี่แหละ อืม มันน่าจะมีแต่บอนนี่บ่บอนมันเข้า เดี๋ยวใส่ตะนางจังซี่หมดนะ แต่ว่ามันก็เข้าได้สวย บ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้ออื่นเราสิได้ต้มกินต้มไก่แน่นอน <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย